ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นหล่อถือใจ ว่าแม่นน้องเขียว
ดีพ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่กับผม Zhevass อีกแล้ว <laughs> นี่ก็ปีใหม่นะครับผม Zhevass ก็มาเที่ยวนะครับ Play la ploen นั่นเอง นะครับผมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอคูเมืองนะครับผม วันนี้จะเที่ยวให้มันสะใจไปเลยนะครับ เราก็ เว้นวรรคจากการเล่น Game นะครับมาเที่ยวพักผ่อนนะครับพักผ่อนสมองบ้างนะครับหลังจากทำงานเหนื่อย มาตั้งปีเลยนะครับผม มันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นโซนนะครับถ่ายรูปสามมิตินั่นเองเขาจะมี mark ไว้ให้เรายืนนะครับแล้วเราก็ไป ยืนตามฉากนะครับมันก็จะเหมือนรูปสามมิตินะครับเช่นตรงนี้นะครับ มันก็จะเหมือนน้ำตกเลยนะครับทั้งที่มันก็เป็นรูปสามมิติอย่างนี้แหละ ครับผมโอเคเราไปจุดอื่นกันต่อ ไปกันเลย ประกอบไปด้วยหลายโซนเลยนะครับอันนี้ก็เป็น โซนถ่ายรูปอีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูโซน เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงแกะนั่นเองนะครับไม่ ทราบว่า เขาจะให้เข้าไปข้างในเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะครับเพราะแต่ก่อน ตอนผมมารีวิวครั้งแรกนี่เขาให้เข้าไปข้างในได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน เห็นแกะแล้วนึกถึงอะไร Goat Simulator <laughs> แกะงอหันมานี่หน่อยดิเขามองไหม ไหน เฮ้ย นี่ Zhevass เกียร์นะครับที่ว่าตบหัวแกะนี่ มันแกะหรือมันแพะเนี่ยฮะฮะ ฮะ หาเรื่องฮะ <laughs> ไม่หันหน้ามาตรงนี้เลยอ่ะหรือว่าต้องซื้อหญ้าให้มัน นะครับ ไหนจับขนมันดูสิ ไปแล้วครับเขาตามหาหญ้านะครับผม โอเคครับเดี๋ยว Zhevass ลองให้บ้างดีกว่า มายังไงเนี่ยสองตัวนะครับผม แล้วสั่งมันอย่างกับหมาอยู่ที่บ้านนะครับนั่งลงนะครับ <laughs> เอาครับผม เอาให้เข้าไป อ้าวเคี้ยวเข้าไป หาเรื่องด้วยตบหัวแกครับตบเกียร์ครับตบเกียร์นะครับผม มันออกมาไงวะ โอ้โอ้โอ้ไอ้นี่ก็ถ่ายรูปซะย่าแยงหน้าชาวบ้านชาวช่องเลย นะครับผม
นี่มาถ่ายรูปนี่
เอามานี่ Goat Simulator เอามานี่ไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ย <laughs> ไหนไหนมานี่สิอันนี้มา นี่มานี่เอาไหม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 ล้อเล่นเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยแรงมันเยอะมากเลยนะครับ เอานี่อยู่นี่โถเอ้ยอะไรวะเอากินให้ได้ แรงเยอะจังเอาไป ได้แล้วโถ นะครับก็จบไปแล้วนะครับช่วง Zhevass เกียนแกะ แกล้งแกะแล้วเกียนแตกเลยนี่นะครับ ยังไงซะมันก็น่ารักนะครับดูหน้าโง่ๆของมัน นะครับ โอ้ยตัวนี้ฉลาดนะครับไม่ให้โว้ยไม่ให้ไม่ให้ ให้แล้วสงสารสงสาร อย่างงับนิ้วกูละ มาส่วนต่อไปกันเลยนะครับส่วนต่อไปเป็นส่วนของสนามเด็กเล่นนะครับแต่ใบอะไรไม่รู้มันบัง <laughs> เห็นแค่นี้โอเคครับเราก็ไปดูกัน ก็มีโซนถ่ายรูปเหมือนเดิมนะครับผมมีอยู่แทบจะทุกที่เลย มี อันนี้อะไรเอ่ย ถ่ายรูปข้างในได้ อายุ นะครับผม อันนี้ก็ โซนยิงปืนนะครับ เราก็มีผู้กล้านะครับ ปืนจุกน้ำปลานั่นเอง หัวเอาว่าวนะครับช่วยไม่ได้ครับไปดีกว่า <laughs> เอาผมล้อเล่นครับดู เอาว่าวอีกแล้ว นะครับแล้วก็มีโซนปลาโป่งนะครับผม3 ดอก 20 1 ดอก 50นะครับรู้สึกว่าปลาแล้วก็จะได้ ตุ๊กตานี่แหละ นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อ Play la ploen นั่นเอง ครับเกิดอาการไม่เข็ดนะครับแล้วก็มายิงกันต่อ ว้าวนะครับ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่มีข้ออ้างครับไม่มีข้ออ้าง
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เอายิงนะครับยิง
อาเต้รอ
เอานะครับหลังจากท่านผู้ชมนะครับเรียกให้ผมไปถ่ายรูป ว้าวนะครับโอ้ไม่ว้าวครับโดนแต่ไม่ตก ครับผมด้วยความดันทุลังนะครับมันก็ยิงมาจนได้นะครับ ไม่แอคท่าทำไมโอเคครับเราไปโซนต่อไปกันเลย อ๋อก็มีศาลาริมน้ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซน adventure ไม่รู้มันจะเจอตรงไหนนะครับผม เอายังไงผมก็หนีบตุ๊กตาไว้ทั้งนั้น เอ้ยไม่ให้ขึ้นโว้ยลงมา อันนี้ก็เป็นหอเอนนะครับผมมันเหมือนจะล้มมาทับหัวผมยังไงไม่รู้ ก็โซน adventure หอปาเรต นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไป ก็ข้ามสะพานมานะครับคนเยอะๆเลยไม่ได้ถ่ายอ๋อน้ำ โอ้โห มัน กล้องไม่เห็นลุงว่ะครับแต่ผมมองเห็นด้วยตาเปล่าน้ำ เฉียดโอเคครับไปโซนต่อไปเลย ผู้ชมดู <laughs> หุ่นอะไรวะเนี่ย นะครับ ดูเขาทำปากสิครับ <laughs> โอ้ my god มีแบบนี้ด้วยนะครับ <laughs> มีทุกตัวเลยว่ะ <laughs> เนี่ยมันอะไรเนี่ย ครับตรงนี้ก็เป็นฟักทองนะครับ แจแกนิกปั๊มกินนะครับผมก็ ผมคิดว่าใหญ่กว่าหัวผมประมาณ3 เท่า <laughs> นะครับผมตรงนี้ก็เป็นโซนถ่ายรูปนะครับ สวยงามมากนะครับผม ถ้ามีเวลาว่างก็มาเที่ยวได้นะครับ โอเค ถึงจนได้นะครับหลังจากที่เดินเตร่ๆมาเรื่อยนะ มาเรื่อยเปื่อยนะครับ อุทยานดอกไม้ Play la ploen นะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย โอ้ต้นคริสต์มาสนะครับ ในสวนดอกไม้ Play la ploen นะครับ หลังจากฉีกตัวแล้ว <laughs> มีการปั๊มแขนด้วยนะครับผม โอ้สวยดี โอเคนะครับเห็นเพลินๆ ตอนแรกผมนึกว่ายูนิคอร์นนะครับที่ไหนได้ไม่มีเขานะครับแต่ด้านมีปีกเหมือนผีเสื้อนะครับผม โอเคอ๋อนี่ทางเข้านะครับเราจะเข้ากันแล้ว อันนี้ก็เป็นม้าของกรุดนะครับ <laughs> มีรากงอกเต็มเลยนะครับผม My God โอเคครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวเดินดูงานชมงานแป๊บหนึ่งนะครับผม <laughs> ที่บ้านได้หายมันจะแหกปากทำไมนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันมองเผินๆนะครับเหมือนพลาสติกนะครับแต่มันไม่ใช่นะครับ ของแท้แน่นอนเลย นะครับผมก็สวยงามมากทีเดียว ตรงนี้ก็มีอีกทุ่งหนึ่งนะครับสีม่วง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะครับ <laughs> มาในโดมครับดอกทิวลิปเขาบอกว่าใส่พันแตนะครับ ก็สวยงามดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอากาศข้างในนี่มันจะ ชื้นๆเย็นๆนะครับผมแปลกๆ <laughs> ไม่แปลกหรอกนี่เครื่องทำไอน้ำ ครับผมตรงนู้นก็มีต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ครับแล้วก็มี นางไม้นะครับแขวนไว้อยู่บนเพดานนะครับ <laughs> ผู้ชมครับ จำอันที่ผมบอกว่ามันจะมีนางไม้นะครับห้อยจากเพดานได้ไหมครับตอนนี้ผมมาอยู่ข้างล่างเขาแล้วครับ ไม่ได้นะโรมิโอ ไม่เป็นไรหรอกจูเลียต ข้าจะไปรอเจ้าที่ทางช้างเผือก ทุยคนละเรื่องแล้วนะครับ ออกมาแล้วตอนนี้เราอยู่ตรง ป่าดึกดำดืยนะครับผม เฟิร์นหรือเฟิร์นนะครับไม่รู้จะเขียนทำมะเขือเผาอะไรนะครับแล้วก็เข้าไปเลย นะครับก็ติดรังสีกล้องอีกแล้วนะครับไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ก็ต้องรอให้รังสีกล้องมันหมดไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ถ่ายรอนะครับ เอาเถอะ โอเคครับทางเข้าก็เป็นซุ้มนะครับผม สมชื่อป่าดึกดำดือนะครับ
ใช่ป่ะเฟิร์น
โอ้ my god เฟิร์นนาคราช <laughs> โอ้ my god ทีเล็กนะครับไดโนเสาร์ ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าถ้ามันมีชีวิตอยู่มันจะเป็นยังไง ผมก็พูดไปโธ่ เฟิร์นอุ้งตีนหมีนะครับไม่รู้ว่าตีนซ้ายหรือตีนขวานะครับเพราะว่าอุ้งตีนหมีนี่ทำอาหารได้อร่อยมากนะครับผม <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย ไอ้คอยาว โอเคครับเราก็ไปโซนต่อไปกันดีกว่าถ้าไม่ติดรังสีกล้องนะครับผม มาแล้วนะครับผมสีสันแห่งธรรมชาตินะครับ สับปะรดประดับนะครับผล บ้านผมเรียกว่าบักนัดนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อข้าวหม้อแกง Zhevass นะครับ ว่าไปนะครับหม้อข้าวหม้อแกง Zhevass นะครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผม รู้สึกว่าฤดูนี้เขายังไม่บานมากนะครับก็จะเห็นไม่กี่ต้นจะเห็นไม่กี่ดอกนะครับผม เราไปดูต้นต่อไปเลย นี่เราก็อยู่ในโซนกล้วยไม้นะครับก็แปลกประหลาดนะครับ เขาก็ทำการฟิวชั่นนะครับระหว่างของจริงนะครับดูดอกไม้นี่ของจริงนะครับแล้วก็ของปลอม <laughs> นะครับผม โอเคเราไปดูกันเรื่อยๆ นี่ก็เข้ามาในโซนกระบองเพชรนั่นเอง ก็ นะครับกระบองเพชร ก็มีหนามนะครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันมีหลายสีอย่างนี้ดูเผินเหมือน อะไรวะ เหมือนลูกอมนะครับผม ถังทองโอ้โทถังทำไมถึงถังทองนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะนั่นอะไร สลัดไดเลเทียนยอดพัดครับ พระนางคลีโอพัตรา ปีนป่ายนะครับซึ่งเป็นผมผมก็ไม่ปีนต้นกระบองเพชรนะครับถ้ามีป้ายว่าห้ามกินผมก็จะไม่กินนะครับผม <laughs> ว่าไปหน้าวัวนะครับ ดีนะครับที่มีหน้าวัวไม่มีหน้าลิงหรือว่าหน้า Zhevass นะครับผม <laughs> ก็ว่าไปเราเข้าไปดูกัน ท่านผู้ชมรู้จักต้นหน้าวัวไหมครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ของจริงด้วย นะครับ สีสันน่ากินเหลือเกินนะครับผมแต่มีป้ายว่าห้ามกินนะครับผมก็เลยกินไม่ได้ เหมือนอะไรเนี่ยเหมือน ลูกตับเต่าบ้านผม <laughs> อ๋อเขาเรียกว่านี่ครับ หน้าวัวไข่มุกแดงนะครับผม ก็หน้าวัวเหมือนเดิมนี่หว่า เห็นก้นไปแล้วนะครับ โอ้ อันนี้อะไรเอ่ย ใบ หน้าวัวใบนะครับ โอเคครับตะกี้ เราก็มาเห็นดอกหน้าวัวนะครับแล้วก็เราก็มาดูหน้าควายกันนะครับ <laughs> คนละ Zhevass มั่วมึงอะ อ้าวเซลฟี่กับควายนะครับ ครับผมก็ยังสงสัยอยู่เลยนะครับว่าไอ้ลูกนี้มันลูกอะไร เขาบอกเป็นมะเขือเทศอะไรสักอย่างนะครับ อ๋อมะเขือมิกกี้เมาส์โอ้ไหนมะเขือมินนี่อะ พวกเราสั่งน้ำ3แก้วรอครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ มารอรถต่อ โอเคครับตอนนี้คันแรกมาแล้ว คันที่2กำลังมามันมี3คันนะครับหายไปไหนคันหนึ่งวะนะครับ โอเคเราจะไป ชิมสตรอเบอรี่นะครับ รสชาติมันจะเป็นไงไม่รู้นะครับ
คงจะไม่เหลือให้ชิมแล้วแหละป่านนี้นะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถก่อน ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้นั่งรถเล่นอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวผม แล้วก็จะมีหอยทายด้านนอก
โอ้โอ้มาม่า โอ้ก๋วยเตี๋ยวโอ้มาม่าโอ้ my god ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้ก็ 4:35นะครับ เกต ไดโนเสาร์ สวยจังเลย
แบตหมด
โอเคครับ โอ้ my god สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ลอยฟ้านะครับผมอะไรก็ไม่รู้ สามารถกัดได้เต็มคำนะครับแต่เรา รู้สึกว่าเราจะมาไม่ถูกช่วงนะครับ มันยังไม่สุก แล้วมันก็ยังลูกเล็กๆอยู่เลย เสียดาย นี่นะครับเห็นไหมครับมันก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ Zhevass ขอแสดงความเสียใจกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่พามาแล้วไม่เจอสตรอเบอรี่ <laughs> ว่าไป เรื่องสตรอเบอรี่นะครับ เราก็เลยทำการ ลุยสวนดอกไม้แม่มเลย <laughs> สวยจังเลยสวยจังเลยสวยจังเลย ดอกอะไรวะ นะครับจากนั้นครับ Zhevass ลุยแล้วนะครับ
เปรี้ยว ขนาดแดงแล้วนะ
สวยยังเลย เห็นรถสีเหลืองสีน้ำเงินไหมครับนั่นคือรถที่เรานั่งเข้าไปตัวอะไรวะเนี่ยนั่งไปนะครับสวนสตรอเบอรี่นะครับ และ
เราก็เจอ
เราก็จะได้นั่งกลับนะครับซึ่งรถตอนนั่งกลับของเรา <laughs> รถสองแถวนะครับผมแม่รถไปอย่างเท่รถขากลับก็โหเท่กว่าอีกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว หลังจากที่เราไปสวนสตรอเบอรี่นะครับ เราก็ไม่ได้กินสตรอเบอรี่นะครับเหมือนในโฆษณาเขานะครับแต่ไม่เป็นไรครับมีคนใจดีซื้อมาให้เรากิน <laughs> โอเค นั่งสองแถวออกมาแล้วนะครับผม ถือว่าโอเคเลยทีเดียว Play la ploen นะครับเฟลกับไอสตรอเบอรี่เต็มคำที่นี่แหละครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับก็ซื้อมากินแพ็คหนึ่งนะครับผมก็โอเคนะครับไม่ถึงกับหวานมากแล้วก็ออกเปรี้ยวๆนะครับตอนนี้Zhevass ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับผม ก็มารอรถกันตรงนี้ ครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังมาถึง ตรงนี้นะครับผม โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ